คุณผู้ชมกำลังชมรายการคนดังนั่งเคลียร์วันนี้เคลียร์กับน้องสาวแสนสวยโยยศวดี ทุเรียนก้านยาวของวงการนางแบบนะคะ เมื่อกี้คุยถึงเรื่องความสวยความงามเราต้องยอมรับนะคะเขาเธองามกันทั้งสปีชีส์เลยค่ะ ไม่ใช่มางามโดดเด่นหลุดออกมาคนเดียวนะคะ พี่สาวก็สวยสวยค่ะเคยคุยมาแล้วตั้งแต่ตอนทำรายการใหม่ๆไม่กี่เดือนเรต้ติ้งเดียนขึ้นมากเลยนะคะตอนนี้เธอสบายดีใช่ไหมคะแต่งงานแต่งการเรียบร้อย
โอ้ค่ะ โอ <laughs> ค่ะ สบายดีค่ะ แต่งงานแล้วใช
เดียน่ ไม่ค่อยปลื้มนะคะไม่ส่งการ์ดให้เดียนไปกินนะคะทำไมเป็นเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าค่ะน้องโยนะคะนั่งหน้ายิ้มละลื่นแฉลมแช่มชอยเนี่ยนะคะเมื่อไม่นานนี้มีภาพหลุดมาค่ะเดียนไม่ทราบหล่อนไปถ่ายอะไรกันนะคะถ้าเดียนเป็นผู้หญิงเดียนก็ว่ามันดูไม่งดงามนะคะทำไมผู้หญิงด้วยกันทำแบบนี้ไปถ่ายภาพนะคะเอาหัวนมไปชนกันนะคะดูไม่อยากจะบรรยายคุณผู้ชมดูสิ
<laughs> เป็น ค่ะ
เรื่องอะไรยะเอาหัวจุกไปชนกัน
โอ้ยไอเลยธุรกิจอาหารค่ะอาจารย์
อาหารบ้าอะไรอะเอานมไปชนกันอย่างนั้นล่ะ
<laughs> มีมือบางอยู่นิดนึงเห็นไหมคะ
แต่คนเขาก็รู้ว่านมชนกัน
มือโย <laughs> ไอเลย ไอเลยค่ะ
<laughs> ถ่ายธุรกิจอาหารอะไรคะ
<laughs> ค่ะ ธุรกิจอาหารโยบี Diet Food Delivery ค่ะ
diet food คืออาหารสำหรับควบคุมน้ำหนัก
ใช่ค่ะเป็นอาหาร diet อาหารเพื่อสุขภาพมีทั้งหมดเยอะมากเลยคือดูแลครอบคลุมทุกอย่างแต่ละวันของคุณแน่คอนเซปต์เรา
อ๋อหมายความว่าจะต้องกินทุกวันเลย
ค่ะ กินทุกวันค่ะคอร์สของโยสตาร์ทที่หกวันหกวันเป็นอย่างน้อยไปจนถึงสามเดือนทุกวัน
หกวันผอมเลยเหรอ
โอ้โหก็ไม่เคยเห็นใครไม่ผอมลงนะ
กินโยเกิร์ตอย่างเงี้ยเหรอ
อาหารดีๆเลยค่ะอาจารย์แต่ว่าทำแบบปรุงแต่งเหมือนกับว่าควบคุมแคลอรี่ให้แล้วก็ดูที่มันไร้ไขมันกับไขมันต่ำ
ตอนเปิดนี่เปิดมานานเท่าไหร่จนถึงเดี๋ยวนี้ค่ะ
อืม อุ้ยตอนนี้ห้าเดือนเองค่ะ
อ๋อเพิ่งห้าเดือนเอง
ห้าเดือนเองค่ะ
เหรอคะเห็นเดียนได้ข่าวเมาส์มอยกันนะคะบอกว่าเออพี่สาวเธอเป็นคนคิดเมนูจริงหรือเปล่าคะ
ค่ะ พี่สาวเป็นคนคิดไหมคือช่วยกันคิดค่ะแต่พี่สาวเป็นคนชิมเลยแน่ๆเพราะเขาคือหนูทดลองตัวหลักของโย
และชีอ้วนอืดอยู่ก็เพราะเมนูของเธอเหรอยะ
ก็แปลว่าต้อง test ไงฮะอาจารย์ว่าตัวไหนมันดีถ้าเกิดว่ากินไปตัวนี้หนึ่งสัปดาห์ไม่ผอมลงเราไม่เอาเราไม่ปล่อย
เธอกำลังต้องการพรีเซนเตอร์ใหม่ไหม
อยากมากค่ะ
แล้วถ้าเธอสามารถทำให้ฉันเพรียวเรียวชลูดได้ปกติฉันสวยอยู่แล้วนะฉันต้องบอกเธอก่อนฉันไม่ได้ต้องการอะไรเลย
ค่ะ แต่อาจารย์ดูแล้วไม่ต้องไม่ต้องน้ำหนักผอมลงเลยนะคะตอนนี้ perfect แล้ว
หรอคะ พูดเหมือนใครต่อใครเขาก็พูดอย่างนี้เลยหนูเนี่ยเป็นคนตรงนะคะเป็นคนพูดอะไรตรง
งั้นปราณีหนูนิดนึงนะคะ
หนูพูดอะไรตรงตรงพี่ชอบค่ะดูดีค่ะคนอื่นมาว่าพี่อ้วนพี่รู้ว่าเขาตอแหลทั้งนั้นเลยว่าพี่รู้ตัวเวลาพี่ส่องกระจก
ค่ะ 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 ถูกต้องค่ะ ขอให้เชื่อหนูเถอะค่ะ
เชื่อค่ะเชื่อหนูมากเลยหนูขาถามหน่อยสิคะถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะลดสักนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ควรจะคิด รับประทานอะไรดีคะนายลอง
ให้ ให้โยคาดเดานะคะคือจริงๆไม่ต้องเดาบอกได้เลยค่ะว่าอาจารย์ทานสักสามสัปดาห์โยสามารถทำให้น้ำหนักอาจารย์ลงได้อย่างน้อย มี สี่ถึงห้า โล
โอ้แม่เจ้า
ใช่แล้วก็อาจารย์อาจารย์จะใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิมค่ะคือไม่ได้บอกว่าคนไดเอทแล้วต้องรู้สึกโหย
เดี๋ยวมีดริงไวน์เล็กๆนะคะอุปสรรคไหมคะ
หรือ ไวน์ไม่มีปัญหา ไวน์แดงนี่เราสนับสนุนนะคะโอเค
อ๋อเหรอคะ
ไวน์แดงแล้วแต่ก็ต้องทานแบบแอลกอฮอล์ที่มันหนักๆก็จะบอกว่าเป็นวิสกี้ผสมน้ำเปล่า
อ๋อบรันดีอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมคะ
อ่าอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ไม่ใช่หมายความว่าใช้ชีวิตปกติกินทุกอย่างได้แต่ให้คายทิ้งให้หมดเดียนคงไม่ยอมนะคะ
อุ้ยไม่ได้ค่ะ ไม่ค่ะแต่ว่าถ้าทานของโยแล้วรับรองว่าเอกลักษณ์ของโยบีเนี่ยอาหารเราคืออร่อย ไม่เหมือนกับไดเอทที่อื่นโยบีไดเอทฟู้ด
ชื่ออะไรนะคะ ทำไมชื่อโยบีคะเดียนกราบขอประทานโทษเดียนไม่ใช่คนทะลึ่งนะคะเดียนควรจะเรียกเป็นโย โยนีค่ะ
ไม่ใช่ อาจารย์ค่ะ
โอ้เดียนขอโทษค่ะ
แต่เคยมีคนแซวนะคะ
ก็ตั้งแต่สิโยนีมันแปลว่าจีวีของผู้หญิงอะ
พี่ๆในวงการชอบแซวกัน ไม่รู้จะสับชื่อกับบีโยมันก็แปลกๆไงคะ
เออบีโยก็ไม่ได้นะคะ
บี โยบี
แล้วเธอเธอตั้งชื่ออื่นก็ได้ วาย บี ก็ได้หรืออะไรเธอมาโยบีแล้วคนมันเรียกไม่เป็นเรียกเป็นโยนีเธอก็แย่
เอ๊ะมันแปลว่าอะไรคะอาจารย์
แปลว่าจิ๋มผู้หญิง เธอไม่รู้จริงเหรอ
เอาเราเป็น product ของผู้หญิงก็ดีนะคะดูเป็นโลโก้
เอาก็จะเอา นะคะก็น่าเป็นกังวลนะคะตกลงอาจารย์ต้องรับประทานสามสัปดาห์ใช่ไหมคะ
สามสัปดาห์ค่ะ
แพงมากไหมคะสามอาทิตย์ลดไปห้ากิโลเนี่ย
สำหรับอาจารย์ยกให้ฟรีเลยค่ะ
เริ่มได้วันเริ่มได้วันไหนคะบอกมาเลยนะคะจัดมาเลยดีไหมคะ
ดูแล จดเลยนะคะจดจดจดค่ะ
ค่ะ ค่ะเรียนทราบว่าพอทำธุรกิจสตาร์ทมาก็สวยงามคนในวงการบันเทิงก็รักนะคะน้องโยน้องบีเนี่ยทุกคนเขาก็ปลื้มพี่สาวเธอด้วย
ค่ะ ค่ะ
ให้การสนับสนุนเมาส์มอยกระพือข่าวกันไปพรึบพรับ ทำไมอยู่ๆเธอให้คนอื่นมา Copy อาหารสไตล์ของเธอทำธุรกิจกันเป็นหรือเปล่ายาเกิดมาไม่เคยเป็นแม่ค้าละสิไม่รู้จักจดลิขสิทธิ์นั่นนี่นู่นปล่อยให้ชาวบ้านอ๋อขอโทษค่ะเดียนเดียนเดียนใส่เร็วไปนิดนึงใช่ไหมคะ
อืม อ้าว ปังปังปัง ไม่เดี๋ยวจะพยายามแยกส่วนภาษาเพื่อจะตอบและไล่ค่ะ
อันนี้สรุปสั้นๆนะคะ
ค่ะ
ทำไมโง่ให้คนอื่น Copy ยะ
โอ้ยตายแล้ว กลับไปเยอะๆเหมือนเดิมดีกว่าค่ะ
แล้ว
ถ้าสั้นๆแล้วน่ากลัวค่ะ
ค่ะทำไมคะหน
เอางี้ดีกว่าค่ะอาจารย์อะไรในประเทศไทยเนี่ยสังเกตไหมคะว่าเมื่อลงมาปุ๊บแรงปั๊บโดนก๊อปทันที
ู โอ้ใช่นี่เดียนไม่อยากจะ
นั้นแปลว่า
อืม
ของนั้นต้องดังจริง
ดีจริงอะสิเขาถึงได้ก๊อป
อ่าถูกต้องเขาไม่มาก๊อปของไม่ดีหรอกอาจารย์ถูกต้องไหมคะ
เพราะเขาเห็นว่าต้องได้เงิน อืม
เราก็ต้องทำเป็นกระพือกระพือนิดหนึ่งว่าคุณมีคนก๊อปแต่จริงๆดีใจนะมีคนมาก๊อปเราแปลว่าทำให้เราบอกว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ยอยะถ้าเกิดเขาก๊อปแล้วเขาดีกว่าของหล่อนล่ะ
ไม่มีทางค่ะ
เอาเธอมั่นใจในคุณภาพใช่ไหมคะอันนี้เป็นหลัก
มั่นใจจริงๆค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่ไปกินเนี่ยก็กลับมาแล้วค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะบอกว่ามันไม่เหมือนกัน
กลับมาสภาพเดิมไหมคะ
<laughs> ใหญ่กว่าเดิม
ว้ายไม่จริงหรอกเขาบอกว่าได้ผลกันจริงใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ผลจริงค่ะรับประกันค่ะ
เหรอคะแล้วราคาก็ไม่แพงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถือว่าถ้าหากเราควบคุมอาหารตามที่เธอพูดนะคะเราไม่ได้ทวีตด้วยยาหรืออะไรต่อมิไรที่มากมายไก่ก็อาจารย์ว่าวิธีการควบคุมเพื่อฝึกสุขนิสัยก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อไม่มีค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะและเสร็จแล้วเธอขึ้นลงขึ้นศาลฟ้องร้องอะไรกันไหมคะ
คือตอนแรกๆเลยเนี่ยมันไม่ได้มารุนแรงขนาดนั้นนะคะแต่มามารุนแรงจากบุคคลประมาณ สองสาม คนเนี่ย ที่เริ่มเข้ามาแบบว่าโหพูดแรงมากใน ไอ จี ของโยบีคือ ไอ จี อาหารของเราเนี่ย
ค่ะ
พอพูดแรงเสร็จคราวนี้นะลูกค้าที่แบบว่าเขาไปทิ้งอีเมลเอาไว้ในใน ไอ จี อันนี้ค่ะผู้ที่ต้องการให้เราตอบกลับ คนพวกนี้ก็ไปขโมยอีเมลของลูกค้า แล้วก็ตอบกลับไปเองเสร็จสรรพว่าเหมือนทำตัวเหมือนเป็นแฟรนไชส์ของโยบีแล้วก็ให้สั่งกับเขาโอนเงินให้เขา ซึ่งอันนี้มันมิจฉาชีพไงมันแบบมัน
เออแอบแฝงแล้วก็ฉกฉวย
ใช่คือ ลูกค้าก็เลยงง ถ้าลูกค้าไม่โทรมาเราก็จะไม่รู้ ลูกค้าจะมาสรุปว่าเออเลขที่บัญชีเนี่ยเป็นอันนี้ หรือเป็นของอีกที่หนึ่งเพราะว่ามีมีอีกที่หนึ่งบอกว่าสั่งกับเขาได้เลย อาหารเหมือนกันทุกอย่างในราคาที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง
อืม
เราก็โอ้โหนี่มันอยู่เฉยไม่ได้แล้วไงถ้ามันมีมาเยอะๆนี่น่ากลัว
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะจะพูดอะไรให้หนูแบบสะเทือนใจหรือขัดความเชื่อมั่นแต่เดียนว่าพวกหนูทำงานหาเงินกันง่ายๆนะคะเดินตรงจากแคทวอล์กแพลบหนึ่งก็รับไปแล้วแสนหนึ่งสองแสนห้าแสนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เวลาหนูมาทำมาหากินขายของแบบเนี้ยหน้าหนูบางค่ะหนูไม่เคยมีความเป็นแม่ค้าแม่ขายหนูจะไปสู้แล้วปรบมือกับใครเขาคะ
ค่ะ อืม จริง ต้องตอบโต้เยอะ
เล่ห์เหลี่ยมก็ไม่มีหนูจะทำยังไงต่อกับธุรกิจเหลี่ยมมีคางเริ่มเหลี่ยมแล้วหนูจะมีธุรกิจแข่งกับธุรกิจกับคนอื่นยังไงคะหนูโย
ๆเหลี่ยมมี <laughs> เหลี่ยมมีนิดนึง ค่ะ เอ่อคืออย่างในตัวบีเนี่ยค่ะบีจะเป็นคนที่แบบว่าเขาอาจจะดูซอฟต์ๆนะแต่เวลาใครมาทำอะไรที่เป็นเหมือนกับโกงกินกับเขาเนี่ยเขาจะไม่ยอมนะบีเนี่ยจะแรงกว่าโยเยอะมากสังเกตดูว่าเวลาใครที่เข้ามาโต้ตอบเขาจะออกไปตอบกลับชนิดที่ว่าหงายหลังไปเลยเคยสัมภาษณ์ออกไปเลยว่าพวก
อืม อืม อืม
Copy เนี่ยไม่ตายดีแน่ <laughs> คือมันแบบว่า
ก็ได้แต่พูดนะเขาก็ไม่กลัวหนู
<laughs> คือเอาตามจริงก็คือตอนนี้เราก็ใช้วิธีที่ว่าเอ้ยจดลิขสิทธิ์ไปเลย
หนูจดแล้วใช่ไหมคะ
จดแล้วค่ะใช่
อ่าค่ะเห็นไหมคะเดียนไม่อยากจะพูดนะคะโดนเขา Copy ไปแล้วถึงไปจดลิขสิทธิ์ดีชาวบ้านไม่ไปจดก่อนและอีนี่ถูกฟ้องไป
จริงค่ะ
Copy เขามานะคะ
<laughs> โชคดีไปค่ะที่ยังเร็วยังเร็วตัวนิดนึงค่ะ
จริงนะคะหนูโยการทำธุรกิจในสังคมไทยเนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากแล้วหนูออกตัวมาแบบนี้แล้วถ้าสมมติว่าใครอยากจะติดต่อธุรกิจของโยยศวดีและเป็นของจริงจะรู้ได้ยังไงยะอันไหนจริงอันไหนปลอม
ต้อง plan ด้วยล่วงหน้า ค่ะ ค่ะ รู้ได้แน่นอนต้องเข้าไปที่ ไอ จี โยบี Diet Food เท่านั้นเลยค่ะ
มันก็มีคนไปจดแบบนี้ได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอคะเขาต่อหน้าเติมหัวหน่อยเดียวเธอจะว่ายังไง
ก็ส่วนใหญ่คือจะเป็นทีมกับลูกค้าที่เข้าที่เข้าใกล้ชิดลูกค้าค่ะพยายามที่จะบอกว่าเอ้ยคุยกับทีมเราอยากคุยกับคนอื่น
อืม อือฮึ
เพราะว่าทีมโยเนี่ยจะมีวนเวียนกันอยู่เนี่ยแค่สี่ห้าคนลูกค้าทุกคนจะรู้จักหมด
เหรอคะอ่ะคุณผู้ชมคะเดียนก็ไม่อยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้เบียดบังโฆษณาหรือโฆษณาแอบแฝงให้คุณผู้ชมนะคะมันไม่ใช่นโยบายของรายการคนดังนั่งเคลียร์ค่ะเพราะเดียนมีสปอนเซอร์เต็มไปหมดอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าใครสนใจอยากคุยกับโยยศวดีต้องไปติดต่อหลังเวทีกันเอาเองนะคะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม
ค่ะ
subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด